สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับกาเม่ช็อปนะครับ จูนแก๊สกับเกม วันนี้นำรถที่ใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ Cedia นะครับ มาเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าหลังแล้วก็เจียจานนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เบรกแล้ว สั่นไปหมดเลย นะครับ อันนี้ก็ ขึ้นหอยแล้วก็ ทำการถอดล้อนะครับ ช่างก็เอาเครื่องเจีย มาล็อก เป็นแบบที่ล็อก กับตัว คอมานะครับ ไม่ได้ถอดจานเลยเจียนะครับ เพราะว่าแบบนี้จะจะเจียได้เรียบ มากกว่าแล้วก็ หมด อาการสั่นนะครับ คือจะหายไป จะแก้ได้เห็นผลกว่าแน่นอนนะครับ เครื่องตัวนี้มันจะมีเป็นระบบดิจิตอลนะครับ จะบอกได้เลยว่าช่วงไหน ผ้าเบรกกิน มากกินน้อยกินอะไรอย่างนี้นะครับ จะเห็นเลย ก็ช่างทำการ เจียวัดระยะนะครับ ครับก็เริ่มเจียแล้วนะครับ จะค่อยๆหมุน แล้วก็ปรับระยะ ช่างจะค่อยๆกลึงนะครับ เจียเจียกลึงรอบรอบแรกไปก่อนบาง ค่อยๆกินไปครับ ตามร่องที่ ผ้าเบรกมันกินไม่เท่ากันนะครับ แก้อาการสั่น แล้วค่อยๆเจีย เพราะถ้าเจียไป ลึก รอบแรกเกินมันอาจ มันอาจจะกินเนื้อจานไปเยอะนะครับ ครับล้อหลังก็เหมือนกันนะครับ แต่ของผมนี่ล้อหลังนี่ เป็นคลื่นเลย ก็ค่อนข้างกินไปเยอะอยู่ รอบหน้าก็คงได้เปลี่ยน จานเลย ระหว่างเจียจานหลังนะครับ ข้างหน้าก็ช่างทำการ ประกอบกับนะครับ ใส่เปลี่ยนผ้าเบรกด้วย นี่ครับมาดูใกล้ๆ จะเห็นเลยว่าเป็นคลื่นๆนะครับ ช่างเขาจะค่อยๆเจียบางๆนะครับ ปรับไปทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับ ใช้ซูมมานะครับ รักษาระยะห่างนะครับ ช่วงนี้โควิดครับ นั่งอยู่ไกลๆครับ ค่อยๆถ่าย นี่ครับ จานหน้า ก็เปลี่ยนแล้วผ้าเบรก ใช้ Mil Spec นะครับ โปรเจกต์มิลนะครับ ตัวทนประมาณ ห้าร้อย องศาครับ มันก็จะเป็นสีแดง สำหรับรุ่นนี้ ครับจานนะครับที่เจียเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คู่หน้าผมใช้เป็นเบรกอลิโต้ครับเนี่ยผ้าเบรก เป็นผ้าเบรกของอลิโต้ Mil Spec ครับ ก็ลองใช้ดูนะครับ ผมก็เพิ่ง ใช้เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ก็ก็ล้อหลังนะครับ ใช้เป็นของ เบนดิกนะครับ ก็เทียบเอา เพราะว่าเบรกผมเป็นเบรกแปลงมานะครับ คาลิปเปอร์มันจะใหญ่กว่าของซีเดียเดิมตรงรุ่นหน่อยนะครับ อันนี้ก็ไปเทียบอยู่พักนึงนะครับ กว่าจะได้รุ่นนี้มา ก็ตรงรุ่นก็ผ้าเบรกมันเท่ากับของปาเจโร่นะครับ เนี่ยครับ คู่หน้ากับคู่หลัง ใครสนใจก็ ลองใช้ดูนะครับ หรือว่าใครที่ใช้แล้วเป็นไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก็ฝาก จูนแก๊สกับเกมมาด้วยนะครับ กาเม่ช็อป ก็จูนแก๊สทุกยี่ห้อนะครับ ใครมีเหนือมากกว่านี้ก็สามารถที่ไม่ใช่ยี่ห้อที่มีขึ้นอยู่นะครับ สามารถทักกันมาได้นะครับ รับจูนทุกยี่ห้อนะครับ ของ แอล พี จี นะครับ รับทุกแก้ทุกอาการ วูบตกสั่น ไม่ตัดเข้าแก๊สนะครับ ขอบคุณมากครับผม